ปัจจุบันนะครับกล้องแต่ละแบรนด์ก็แข่งกันเหลือเกินนะครับในการที่จะพยายามเพิ่มความละเอียดให้กับกล้องนะครับ แล้วก็ Sony ก็มีเจ้าตัว Alpha เซเว่น อาร์ Mark โฟร์ อยู่นั่นเอง ซึ่งมีความละเอียดสูงสุดถึง หกสิบเอ็ด ล้านพิกเซล เรามาดูกันว่า หกสิบเอ็ด ล้านพิกเซลที่เขาให้มาเนี่ยครับมันมีประโยชน์ยังไงกับช่างภาพบ้างครับ และสำหรับใครที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับทางช่อง YouTube Sony Thai กันด้วยนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ กล้องถ่ายภาพของทาง Sony นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Compact หรือเป็นกล้องที่เปลี่ยนเลนส์ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก อาร์ เอ็กซ์ Series หรือว่า แซด วี วัน นะครับ ที่เป็นขนาดเซ็นเซอร์ หนึ่ง นิ้ว ก็มีความละเอียดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ล้านพิกเซลนะครับ หรือว่าจะขยับมาเป็นกล้องเปลี่ยนเลนส์ได้ ไม่ว่าจะเป็น เอ พี เอส ซี เหมือน หกพัน Series นะครับ ก็จะมีความละเอียดอยู่ราวๆ ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซล รวมไปถึงกล้อง Full Frame นะครับ โดยเฉพาะเจ้า Alpha เซเว่น Mark ทรี นะครับ ก็คือ เอ เจ็ด สาม ของเรานั่นเองนะครับ ก็มีความละเอียดอยู่ราว ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซล แต่ว่ามันก็มีกล้อง Alpha เซเว่น อาร์ Mark โฟร์ นะครับ ที่มีเซ็นเซอร์ขนาด Full Frame ความละเอียดสูงถึง หกสิบเอ็ด ล้านพิกเซล ไปดูกันครับว่ามันได้ประโยชน์ยังไงกันบ้างครับ เพื่อให้เห็นความแตกต่างนะครับ เรามาเปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่าง หกสิบเอ็ด ล้านกับ ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซล มันมีความแตกต่างกันประมาณไหนครับ ลองไปดูตามภาพนะครับ พอจะเห็นความแตกต่างนะครับ จริงๆแล้วมันก็จะมีประโยชน์สำหรับผู้ที่ใช้งานนะครับ สำหรับงาน Printing นะครับ หรือว่าต้องการปริ้นที่มีขนาดใหญ่ แล้วก็ยังต้องการความคมชัดความละเอียดในคุณภาพที่ดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้น หกสิบเอ็ด ล้านพิกเซลสำหรับงาน Commercial เนี่ย ถือว่ายังเป็นเรื่องจำเป็นในการที่จะช่วยสร้างสรรค์งานนะครับ เรื่องต่อมานะครับ นอกจากในเรื่องของการต้องการปริ้นภาพที่มีขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็ได้ความละเอียดที่ดีนะครับ แน่นอนครับสำหรับผู้ที่ทำงาน Commercial นะครับ แล้วก็ต้องการตกแต่งไฟล์ในการทำงานนะครับ กล้องที่มีความละเอียดสูงกว่าก็สามารถที่จะ retouch หรือก็ทำงานได้ดีขึ้นหรือง่ายขึ้นนะครับ ในจุดที่ต้องการความเนี้ยบนะครับ เพื่อที่จะให้ได้งานที่ดีที่สุดนะครับเดี๋ยวเราไปดูความแตกต่างของภาพนะครับ เวลาเราขยายมากๆเท่ากันระหว่าง หกสิบเอ็ด ล้านกับ ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซลเนี่ย มันให้คุณภาพแตกต่างกันยังไงครับ และอีกเรื่องสำหรับ หกสิบเอ็ด ล้านพิกเซลนะครับ น่าจะได้ใช้กันทุกๆคนนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจ นั่นก็คือสำหรับภาพ หกสิบเอ็ด ล้านพิกเซล แต่เราต้องการ crop ภาพเพื่อที่จะยังคงรายละเอียดที่ดีหรือว่ารักษาคุณภาพไฟล์ให้ได้มากที่สุดนะครับ หกสิบเอ็ด ล้านพิกเซล เวลาเรามา crop โดยเฉพาะสำหรับคนใช้ในโซเชียลแล้ว เดี๋ยวเรามาดูภาพกันนะครับว่าจาก หกสิบเอ็ด ล้านเมื่อ crop ลงโซเชียลแล้วเนี่ย เราจะได้ภาพกันประมาณไหนครับ ครับนั่นก็เป็นเหตุผลหลักๆนะครับสำหรับ หกสิบเอ็ด ล้านพิกเซลนะครับแต่จริงๆแล้วครับสำหรับคนที่ใช้งานในลักษณะนี้นะครับในอดีตต้องการความละเอียดสูงๆแบบนี้นะครับคุณจำเป็นจะต้องใช้กล้องที่มีขนาดเซ็นเซอร์ที่ขนาดใหญ่ที่เรียกว่า medium format นะครับซึ่งสำหรับคนที่ใช้งานประเภทนี้นะครับกล้อง medium format ก็ถือว่าเป็นกล้องที่มีราคาค่อนข้างสูงนะครับรวมไปถึงในเรื่องของขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็มีข้อจำกัดในการใช้งานบางอย่างอยู่ Sony จึงพัฒนา Alpha เซเว่น อาร์ Mark โฟร์ นะครับให้คุณสามารถใช้งานได้อย่างง่ายๆนะครับบนความละเอียด หกสิบเอ็ด ล้านพิกเซลที่ใครๆก็เข้าถึงได้ครับ และอีกหนึ่งฟังก์ชันพิเศษสำหรับกล้อง Alpha เซเว่น อาร์ Mark โฟร์ นะครับก็ยังเพิ่มในเรื่องของตัว Pixel Shift Multi Shooting นะครับที่สามารถได้คุณภาพไฟล์สูงสุดกว่า สองร้อยสี่สิบ ล้านพิกเซลครับ ครับนั่นก็เป็นคุณสมบัติหลักๆนะครับเท่าที่ฟังมาจริงๆแล้วคุณสมบัติโดยส่วนใหญ่สำหรับกล้อง หกสิบเอ็ด ล้านพิกเซลเนี่ยจริงๆแล้วก็เน้นไปสำหรับผู้ที่ทำงานในระดับมืออาชีพนะครับแต่ Sony ก็ได้พัฒนาให้ หกสิบเอ็ด ล้านพิกเซลเนี่ยอยู่ในกล้อง Full Frame ที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้และใครๆก็เป็นเจ้าของได้นะครับสำหรับผู้ที่รักการถ่ายภาพนะครับสำหรับใครที่สนใจสินค้าของ Sony นะครับก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมหรือว่าทดลองจับต้องทดลองถ่ายกันได้นะครับได้ที่ Sony Store ทั้ง หก สาขานะครับรวมไปถึงหากท่านใดต้องการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ก็สามารถสั่งสินค้าออนไลน์จากทาง Sony ได้ตามลิงก์ที่ผมขึ้นไว้ให้อยู่นี้นะครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ